Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้มือนี้แม่ดาก็สิมา พามาปอกไอ้เขาเอิ้นอีหยังล่ะพี่น้อง เห็ดไข่มุกแม่พี่น้องแม่ดาเก็บเห็ดไข่มุกมาได้ นี่ เห็ดไข่มุกเฮาสิมาลอก ลอกหนังมันออกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่แซ่บ ใส่ถุงมือกันเด้อพี่น้องเด้อ ลอกแล้วก็สิไป อบ ย่างในเตาอบเลยพี่น้อง ย่างในเตาอบแล้วก็สิไปตำป่นเอ่อตำแจ่ว ขั่วบักพริกหัวหอม ตำแจ่วเห็ด เห็ดไข่มุกนี่ สิแซ่บ นี่สิใส่ ลอกจังซี่พี่น้อง ตำแจ่วแซ่บที่สุดพี่น้องเห็ดไข่มุกเนี่ยอ่อนอัวรัวดี แต่สิไปแกงไปหยังนี่บ่แซ่บดอกพี่น้อง แต่ว่าแล้วแต่ผู้มักนะพี่น้องแต่แม่ดาบ่มักกินเอ่อลองแกงแล้วแม่แม่ดาว่าบ่แซ่บ อืม ลอกออกแล้วเด้อพี่น้อง เก็บแต่อัน ดอกตุมๆมันมากพี่น้องมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้องลอกออกแล้วก็เป็นจะแสบค่ะขาวจูนพูน เอาไปย่าง ย่างหอมๆแล้วก็มาตำแจ่วพี่น้องเอ้ยแม่ดาสิตำสู่กินเด้อจ้า แซ่บคักได้อพี่น้อง ลอกง่ายๆพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้วหน้าหนาวสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลอกจนแล้วล่ะพี่น้อง แม่ดาสิขอตัว ลอกให้มันแล้วเบิดๆแล้วแม่ดาสิพาตำแจ่ว ตำแจ่วเห็ดแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ
ย้ายหม้องพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างล่างมันมันมันเป็นปวดหลังจั่งใดบุพี่น้องก็เลยขึ้นย้ายขึ้นมาเทิงโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้แม่ดาสิพามาลอกเห็ดไข่มุก สิย่างตำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะสิเก็บมาแล้วเมื่อวานนี่ แล้วก็มื้อนี้แม่ดาก็สิมีเรื่องสิมาแจ้งให้พี่น้อง สำหรับ เอ่อแจ้งข่าวสำหรับ ช่องแม่ไอด้า Channel เนาะพี่น้องนะแต่ก่อนนี้แม่ไอด้า ใส่ ชื่อช่องว่า ชื่อช่องเนาะพี่น้องแม่ดาก็เว้าบ่ค่อยชัด อ่าเป็นแม่ไอด้าพากินพาเที่ยวแต่บัดนี้แม่ไอด้ามาเปลี่ยนเป็นแม่ไอด้า Channel เนาะพี่น้อง และตอนนี้ก็แม่ไอด้าก็ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุน ทางช่องของแม่ไอด้าตอนนี้แม่ไอด้าก็ ทำช่องมาได้ปีเข้าปีที่สองแล้วเนาะพี่น้อง ก็สร้างรายได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง และขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการสนับสนุนนะพี่น้องทุกคนเลยพี่น้อง แล้วแม่ไอดาก็สิ เก็บรายได้ส่วนนี้แม่ไอดายังบ่เคยเบิกออกมาเลยค่ะ แม่ไอดาสิเก็บไว้ตั้งใจ ครั้งแรกเลยพี่น้องตั้งแต่ที่ที่ทำช่อง YouTube ขึ้นมานี่ คิดไว้ในใจจักว่าหัวสิผ่านหรือบ่ผ่านแต่ก็เป็นความโชคดีที่ผ่านแล้วก็ได้รายได้เข้ามา ถึงจะบ่มากแต่แม่ไอดาก็ยังภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะบ่มากแต่ก็บ่น้อยเด้อค่ะพี่น้อง แม่ไอดาก็สิเก็บเงินส่วนนี้ไว้ ทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำ ช่อง YouTube ของแม่ไอดานี่ เก็บเงินส่วนนี้ไปไว้ถ้า บวชลูกลูกชายเนาะพี่น้องบวชลูกชายกับหลานชายพร้อมกันอยู่ดีมีแห้งแต่บ่อาจสิเป็นปีหน้า หรือ หรือว่าท่านหูเนาะพี่น้องแล้วแม่ดาสิแจ้งอีกที่หนึ่ง แม่ดาก็สิขอโมทนาสาธุให้พี่น้องทุกคนคือกันได้พี่น้องเด้อ แล้วอยู่ดีมีแห้งแม่ดาก็สิมาแจ้งข่าว สิบวชลูกชายเนาะพี่น้องว่าว่าสิได้ เงินจาก YouTube นี่ไปซอย กองบวชของลูกชายกับหลานสาวเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ แม่ดาก็มาแจ้งนี่แหละแม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกๆคนพี่น้องทุกๆคนที่เขามาเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ไอด้าพากินพาเที่ยวหรือว่าแม่ไอด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า มื้อนี้แม่ดาก็สิมาแกะอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ แม่ดาก็เว้าบ่ค่อยเก่งนะพี่น้อง เอออะอะไปตามภาษาแม่ดาล่ะ ใส่ถุงมือกันพี่น้อง เก็บมาแล้วก็สิมาลอกออก อันนี้มันสิเป็นลอกลอกหนังมันออกนะพี่น้องมันจังแซ่บ ถุงมือก็เป็นจังซี่ เห็ดอันนี้ต้องลอกหนัง เนี่ยลอกหางแล้วก็ลอกอันข้างล่างมันออกมาสิพี่น้องนี่ หนังมันไม่ได้ก็สิลอก ลอกออกมาสิพี่น้อง ลอกง่ายๆพี่น้องแล้วก็เขาก็ลอกให้มัน ขาวสะอาดน่ากินเนาะพี่น้อง อันนี้เห็ดอันไข่มุกเนี่ยพี่น้องตำแจ่วแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ยถอดแว่นตากัน ใส่แว่นตาแล้วก็ ถ้าใส่เบิ่งอัน โทรศัพท์เบิ่งคอมพิวเตอร์ได้อยู่พี่น้องกันมาใส่เบิ่งแนวศิลวินโลด มันเป็นขาวจังซี่พี่น้องก็เป็นตาแซ่บ แม่ดากะช่องแม่ดาบ่มีหยังหลายพี่น้องแม่ดาก็เฮ็ดตาม ที่แม่ดา มีความสามารถ ก็สิมาบูมแน่ก็คือช่องเก็บเห็ดไอ้ช่วงเก็บเห็ดแหละพี่น้องรายได้ก็เข้ามาได้หลายแน่ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ไอดาเนาะพี่น้อง จากนั้นปกติก็สิเก็บ ผักป่า ผลไม้ป่า เฮ็ดแนวอยู่แนวกินหรือว่า เฮ็ดสวนน้อยๆของแม่ดาก็มีแค่นี้พี่น้อง คอนเทนต์ของแม่ไอดาบ่ค่อยมีหยังหลายดอกจ้ะ ถ่ายทำแต่ในครอบครัวเจ้าของไปเล็กๆน้อยๆพอได้หาได้สิบนะพี่น้องเก็บรวบรวมกันไว้เพื่อจะไปใส่กองบวช ตอนนี้แม่ดาก็ได้รับ เงินจาก YouTube หลายเทื่อแล้วเด้อพี่น้อง ดีใจว่าสั่นพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิเจ้าของสิเฮ็ดผ่านได้มาก็มาได้ ได้หลายนำคลิปเก็บเห็ดแหละพี่น้อง มีพี่น้องเขามาเป็นกำลังใจหลาย มีแฮงขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย สิได้ สิได้เงินไปใส่ กองบวช ลูกชายกับหลานชายเนาะพี่น้องเพิ่นสิบวชพร้อมกัน เพิ่นว่าพี่สาวว่าให้รอหลานชายนำลูกชายของพี่สาวนะพี่น้องก็เลยรอถ้าบวชพร้อมกัน เพราะว่าเพิ่นสิคัดเลือกทหาร เดือนเมษายนเนาะพี่น้อง เดือนเมษาปีหน้า หลังจากนั้นเพิ่นก็สิฟังข่าวว่าเป็นจั่งใดแหละจั่งสิฮู้ ว่าสิบวช ยามใดเนาะพี่น้อง แม่ดาก็เว้าบ่ค่อยเก่งพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องตำไอ้ไปขัว ขัวบักพริกขัวหัวหอม ขัวบักพริกหัวหอมดีๆแล้วก็ย่างเห็ดนี่แล้วก็ตำแจ่ว เอาใส่ส้มฟิตไว้กินโดนๆเนาะพี่น้องเนาะแม่แม่ดาก็สิปอกให้มันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เห็ดไข่มุกที่แม่ดาลอก ลอกเรียบร้อยแล้วพี่น้องลอกเอา ผิวข้างนอกเขาออกเนาะ นี่ ลอกเขาเอิ้นลอกเอา หนังเห็ดออกแล้ว นี่ ผิวเป็นข้างนอกอันนี้จะเป็นจังซี่พี่น้อง นี่เขาก็จะเอาไปย่าง ย่างในเตาอบ แม่ดาก็สิเอาไปย่างปะเนี่ย สิย่างหรือสิต้มสิลวกใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ที่พี่น้องถ้ามันได้หลาย แต่นี่แม่ดาคิดว่าตำแจ่วกับเบิดพอดีเลยพี่น้องนี่ แม่ดาก็สิเอาไปย่างแล้วก็สิคั่วพริกคั่วหอมกระเทียม ตำแจ่วแซ่บๆเนาะพี่น้องเบิ่งขาวจุนพุนเขาลอกออกแล้ว คือไข่เลยพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาคั่วพริกคั่วหัวหอมเนาะพี่น้อง คั่วให้หอมๆ คั่วจนว่าสิสุกเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้พริกของเราก็เริ่มสิสุกแล้วพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆ หอมพริกแล้วพี่น้องจากนั้นเราก็สิเอามา เทลงในครกพี่น้อง เทน้ำในครกเรียบร้อยแล้วก็ โขลกแม่ดาสิบ่ให้มันละเอียดหลายเด้อพี่น้อง ตำๆพอมันบุบๆเปๆเนี่ยพี่น้องกินให้มันถึกเม็ดพริกมั่งหยังมั่ง เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นเห็ด เห็ดที่แม่ยาแม่ดาเอาไปอบ ให้น้ำมันออกไปเนาะพี่น้อง พอน้ำมันออกแล้วเราก็เอามาย่างในกระทะ มันจะได้หอมๆพี่น้อง สูตรของแม่ไอดานี่แซ่บสุดยอดเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องอยากแซ่บลองเบิ่งเด้อจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาเห็ดของเราเทลงไปเลยพี่น้อง หอมหอมพี่น้องไปดาดกระทะ มาเรียบร้อยพี่น้องร้อนๆ เราก็ตำพี่น้อง เด็กน้อยก็เล่นนำอยู่ข้างๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยลูกน้อยก็ได้ โขลกเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็สิปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง ผงชูรส แม่ดาใส่ผงชูรสนิดหน่อย ผู้ใดบ่กินผงชูรสก็บ่ต้องใส่ ใส่น้ำปลาร้า ใส่หน่อยๆก่อนพี่น้องซิมเอาไปเรื่อยๆ มักรสใดก็ได้น้ำปลา ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วเราก็จะ ตำๆๆให้มันเข้าๆกันเนาะพี่น้องยั่วๆๆให้มันเข้าๆกัน จากนั้น เราก็สิมาซิมเบิ่งรสชาติ รสชาติตามต้องการเลยเนาะพี่น้อง แม่ดาก็ชอบนัวๆน้ำปลาแดกหลายๆล่ะพี่น้อง จากนั้นแม่ดาก็สิซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนมันสิเป็นจั่งใด อืม ไคแน่อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าขาดน้ำปลาร้าไปนิดหนึ่งแม่ดาใส่น้ำปลาร้าจัก โบกก่อนเด้อพี่น้อง อืม เพราะว่ามันบ่นัวปานใด เสร็จสิ้นพี่น้องเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แจ่วเห็ดของแม่ไอดา รับประกันความแซ่บพี่น้องแซ่บคักอีหลี ผักกะเก็บจากระเบียงเลยพี่น้องมีผักแพรว ผักอิหยัง ผักคราวตอง แล้วก็ผักหอมเปรย์ บักแตงก็เก็บจากสวน ยังได้เก็บอยู่ได้อพี่น้อง บักถั่วสองสามหน่วยแค่นี้แม่ดาก็อิ่มแล้วพี่น้อง อาหารเย็นมื้อนี้ของแม่ไอดาเรียบร้อย ลดความอ้วนไปนำพร้อมพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้า